แรงมากเกินไป ผู้เชี่ยวชาญ ปักกิ่งลูกน้องมาสาย โปรดลงโทษฉันด้วยเฟิงหยู ตบหัวแล้วเงยหน้าขึ้น ฟันรอยฟัน ผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง ดูเหมือนมีใครกำลังเคี้ยวมันอยู่นะ จ้อง ท่านอาจารย์อาการบาดเจ็บในร่างกายของท่านเป็นอย่างไรบ้างเราสัมผัส ได้ว่าอาการบาดเจ็บในร่างกายของท่านไม่ดีนักจึงใช้เทคนิคกลับมาที่นี่ทันทีหากไม่ต้องใช้ความพยายามมากนักในการสร้างรูปแบบซ่อนตัวเหนือหน้าผาเราก็คงไม่สายขนาดนี้คุณโอเคไหม ซ่อนอะไรเหรอดูเหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บ ไอ้โง่ หุบปาก เส้นลมปราณหลักเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกับคนทั่วไปดังนั้นการบาดเจ็บจึงถูกระงับโดยอัตโนมัติ เส้นเมริเดียนหลักสามารถฟื้นฟู ได้อย่างสมบูรณ์ได้อย่างไรมันไม่เคยได้ยินมาก่อน ผู้หญิงคนนั้นเหรอ ถ้าจริงผู้หญิงคนนี้ต้องโดน ไปกันเถอะกลับไปก่อน เธอคู่ควรกับการเป็นนางสนมแต่เธอไม่ได้อยู่ในกระแสหลักและเธอมักจะคิดถึงวิธีที่สกปรกและน่ารังเกียจอยู่เสมอ คุณธรรมเดียวกับลูกสาวของคุณ หยุดเธอ มาดูกันว่าใครจะกล้า ตะลึง พี่สาวคุณกำลังทำอะไรอยู่ ในที่สุดคุณก็ยอมแพ้เห รอฉันคิดว่าคุณจะต้องซ่อนตัว อยู่ในความมืดตรงนั้นไปตลอด ชีวิต จริงเหรอคุณหญิงคนโต ทำไมคุณหญิงคนโตถึงตาบอดเมื่อกี้นึกว่าผลไม้ แล้วทำไมผู้หญิงคนที่สอง ถึงบอกว่าเธอเป็นของปลอม ชูกหยุดพูดได้แล้ว พี่สาวคนโตพูดว่าอะไร น้องสาวที่รักของฉันฉันไม่ได้เจอคุณมานานแล้วฉันคิดถึงคุณมาก ผู้หญิงโง่ๆอย่าง Luo Qingtong พูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ถ้ามันไม่ถูกต้องมันก็ไม่ถูก การแสดงออกและโมเมนตัมนี้ แตกต่างอย่างสิ้นเชิง คุณไม่ใช่ Luo Qingtong ใช่แน่นอนฉันไม่ใช่ Luo Qingtong คุณคิดอย่างนั้นเหรอ หลังจากผ่านนรกมาแล้วครั้งหนึ่งฉันจะยังคงเป็น Luo Qingtong ที่โง่เขลาที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาตายได้อย่างไร Luo Qingtong ไม่ใช่ ลูโอ ชิงทองคนเดิมอีกต่อไป เธอ ไม่สามารถโง่จนฉันสามารถเล่น กับเธอได้อย่างง่ายดาย แล้วฉันจะไม่ เธอไม่มีหลักฐานและไม่สามารถรับได้ฉันควรทำอย่างไรและฉันได้สิ่งที่ต้องการ แล้วฉันยังกลัวคุณอยู่หรือเปล่า Luo Qingtong ดูเหมือนว่าพี่สาวคนโตจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับฉันบ้าง ฉันรู้จักพี่สาวคนโตคุณเกลียดฉันที่แนะนำให้คุณไปที่จัวเชิญเพื่อฝ่าฟันอุปสรรค แต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าอุบัติเหตุเช่นนี้จะเกิดขึ้นที่ภูเขาจิววู โชคดีนะน้องสาว คุณสบาย ดีไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่รู้จะชดใช้บาปของฉันยังไง โอ้ ด้วยความเศร้าโศกและความเจ็บปวดอย่างมากเท่านั้นที่อาณาจักรศิลปะการต่อสู้ของฉันทะลุพันธนาการและปรับปรุงนาทีละคนตอนนี้ฉันเป็นนักศิลปะ การต่อสู้ระดับ4แล้ว พี่สาวคุณมีความสุขสำหรับฉันไหม แล้วถ้าระดับพลังยุทธของคุณฟื้นตัวละแต่คุณเป็นเพียงนักรบระดับ9ซึ่งเป็นวันแรกของตระกูลหลัวและคุณได้เปลี่ยนมือแล้ว จุฟนักศิลปะการต่อสู้ระดับ4สุด ยอดจริงๆแต่พี่สาวคนที่คุณควรขอบคุณก็คือฉันคุณเป็นคนป่วยมาตั้งแต่ เด็กเป็นข้อเท็จจริงที่ทราบกันดี ว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ด้วยซ้ำ ฉันเองที่มอบทรัพยากรทั้งหมดของฉันให้กับคุณ ทรัพยากรดังกล่าวเพียงพอสำหรับครอบครัวทั่วไปในการฝึกผู้บัญชาการทหารคุณเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ระดับที่4หรือไม่ ฉันยังทำงานหนักไม่พอ และ คนอื่นอาจคิดว่าทรัพยากรทั้งหมดของฉันถูกใช้เพื่อเลี้ยง สุนัข ห้าคุณทำให้ฉันผิดหวังมาก นี่คือคุณหญิงคนโตจริงๆเหรองั้นเด่นมากเธอเพิ่งเรียกผู้หญิง คนที่สามว่าหมาเหรอ ฮ่าฮ่าใช่ฉันคิดว่าเป็นเพราะผู้หญิงคนที่สามมีพรสวรรค์ มากแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะ เป็นเพราะผู้หญิงคนโตมอบทรัพยากรทั้งหมดให้เธอ ก่อนที่ผู้หญิงคนโตจะเกิดอุบัติเหตุหญิงสาวทั้งสามยังคงปกปิดระดับพลังยุทธของตนและจากนั้นก็เริ่มแสดงออกทันทีที่อุบัติเหตุของผู้หญิงคนโตเกิดขึ้นคุณกำลังคิดอะไรอยู่ สตรีหมายเลข3เสียเปล่าเธอเป็นเพียงนักศิลปะการต่อสู้ระดับ4เท่านั้น หุบปากไปเลยทุกคนแกอยากตายเหรอ Luo Qingtong จะจัดสรร ทรัพยากรทั้งหมดให้ฉันได้อย่างไร หลังจากตายไปครั้งหนึ่งคุณฉลาดขึ้นเล็กน้อยจริงๆและคุณรู้วิธีใช้คำดังกล่าวเพื่อสร้างความสับสนให้กับผู้คนหรือไม่ หึตาของฉันบอดคุณจะเถียงฉัน เพื่ออะไรอีก คุณกำลังทำอะไรยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความงุนงงทำไมคุณไม่ช่วยผู้หญิงคนที่สองกลับมาเร็วๆนี้ ฮะเมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ย เธอซ่อนร่องรอยไว้ให้ฉันอย่าโทษฉันนะหากมีใครรู้ ฮูหูทิ้งอะฉันรู้ทำไมคุณไม่ต้องกังวลว่าฉันทำสิ่งต่างๆคุณจู้ ไอสารเลวยื่นหางให้นายหมูแล้วฉันจะกำจัดมันทิ้ง อุ๊ยอุ๊ย สามี อะไรนะเป็นไปได้ไหมที่คุณยังอยากให้ฉันดูแลคุณ ทำไมฉันต้องดูแลสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยตัวนี้ด้วย ว้าวนี่คือการเยี่ยมชมซ่อง นี่คือสวนของฉัน มีคนกำลังมาใครแต่ต้องลานหลักของฉันสถานที่แห่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกผิด เป็นนายคนที่สองและภรรยาคนที่สองพวกเขาบอกว่าย้ายเข้ามาตั้งแต่คุณจากไปกังวลมากที่จะครอบครองรังนกกางเขนเหรอ ให้เวลาคุณสัก4 ชั่วโมงเพื่อโยนของทั้งหมดออกไป ห้องของหลัวซินหนิง นางสาวคนที่สาม นางสาวคนที่สาม อะไร โชคดีที่ฉันยังไม่ได้ย้ายไปที่นั่นทุกอย่างยังอยู่ที่นั่น หลังจากตายไปครั้งหนึ่งคุณแตกต่างไปจากเมื่อก่อนจริงๆนางตัวเมียตัวน้อยที่สามารถ ฆ่าดาบได้นับพันเล่มคุณกล้าดียังไงมาเผาสมบัติของฉันทั้งหมดนี่มันแย่จริงๆเธอจะปฏิบัติต่อผู้อาวุโสของเธอแบบ นี้ได้อย่างไรฉันต้องการเธอตกลง หากคุณเป็นแบบนี้ไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้เราไม่สนใจเรื่องนี้ดังนั้นอย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้ตอนนี้ มันเป็นความผิดของพระเจ้า Luo Qingtong รอฉันด้วย ดีตอนนี้ไม่มีกลิ่นของมนุษย์แล้ว ชัดเจน ลูกศิษย์ที่ชัดเจนลูกศิษย์ที่ชัดเจนของคุณปู่ ผู้ชายคนนี้คือคุณปู่เหรอ ทันทีที่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณคุณปู่ก็จะมาหาคุณทุกที่ ตัวสั่น ตัวสั่น นี่คือความรู้สึกของการถูกจดจำ และกังวลความรู้สึกรักใคร่ในครอบครัวใช่ไหม ฉันขอโทษมันเป็นความ ผิดของคุณปู่ไม่ควรปล่อยให้คุณอยู่บ้านคนเดียว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คุณปู่ไม่เป็นไรทุกอย่างเรียบร้อย ดีไม่ต้องกังวล ดูเด็กคนนี้สิเขาเกิดมาพร้อมกับเลือดรูม่านตาเขาน่ากลัวมาก เป็นลางร้ายพ่อแม่ของเธอคงต้องการเธอเพราะเหตุนี้มีการอภิปรายมากมาย มันเป็นแบบนี้แต่ฉันยังไม่ร้องไห้เลยถ้าเป็นเด็กธรรมดาเขาคงร้องไห้ตายไปนานแล้ว เขาเลือดเย็นและไร้หัวใจ แต่ก็ดูน่าสงสารมาก ทำไมคุณไม่ติดตามชายชราและฉันต่อจากนี้ไป ตราบใดที่ฉันมีกินหนึ่งคำก็จะมีให้คุณ ฉันรู้สึกผิด คุณอยากจะพาเด็กคนนี้กลับมาไหมคุณไม่สามารถแม้แต่จะป้องกันตัวเองได้ ไม่ใช่ธุระอะไรของเธอ ฮือ ฮือ จากนี้ไป Luo Qingtong คุณจะเป็นคนเดียวเท่านั้น มองไม่เห็นตาแล้วยังบอกว่า ไม่เป็นไรคุณปู่จะหาทางรักษาคุณได้แน่นอนไม่ต้อง กลัวไม่ต้องกลัว ในความทรงจำเจ้าของเดิมบอกว่าเขาไม่ต้องการใกล้ชิดกับปู่ที่รักเขามากแต่เขาไปเข้าใกล้ไฮซิลิอันและแม่ของเธอเหรอ ในกรณีนี้ฉันต้องการปู่ของคุณ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ